สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ลอดคอมังกร
วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในแอปหมากรุกไทยออนไลน์ขั้นเทพนะครับ ก็จับคู่มาเจอกับคุณ ป๋องนะฮะ คุณป๋องก็นะช่างยัน วันนี้สีแดงนะครับเป็นฝ่ายตั้งรับนะครับก็นะ มากับม้ายงขวา อีกเช่นเดิมนะครับนะ เจอกับคุณป๋องซึ่งมากับม้าเทียมนะครับ จังหวะแบบนี้ก็ขึ้นรูปทรงแล้วก็เอาเรือมากดไว้ นะโจมตีหน้าบ้านหน้าขุนเขาเขาก็กดเราเหมือนกัน ลำเดียวเสียวไม่พอเอากดอีกลำหนึ่งเอา กดไว้เยอะๆหนีไปตรงไหนก็เจอนะเจอเรือนะต้องหนีอีก จังหวะนี้เราก็ พยายามเข้าโจมตีคู่ต่อสู้เดินเป็นสีขาวนะตั้งเป็นม้าเทียมนี่ก็เขาเรียกว่าจังหวะ เล่นจังหวะรับอย่างเดียวนะฮะ แล้วเราเอากดนี่เท่ากับว่าเขาเสียตาเดินเสียที่เดินไปนะครับทำให้เราได้เดินก่อนหรือบุกก่อนนะครับจังหวะนี้เขาปูเบี้ยเป็นสี่เบี้ยขึ้นไป คู่ต่อสู้คุณป๋องยัดโคนขึ้นมาเราก็ยัดโคนบ้างดีไหม เอาโคนยัดขึ้นไปกินตัดแทงโคน จังหวะนี้แทงโคนไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวโคนขึ้นตามที่หลังนะ เมื่อเขาอยากจะอยู่ป้อมตรงนี้ก็ให้อยู่ไปนะครับแทงฝังสูงเข้าไปเลยนะครับ นะคู่ต่อสู้ก็จะมีพื้นที่ในการ นะเดิน น้อยหน่อยนะครับ แต้มนี้เขายัดเม็ดขึ้นมาแล้วก็เอาเบี้ยปูเป็น ตามสูตรของหมากม้ายงขวานะ ก็ไม่เข้าใจนะครับนะว่าทำไมจะต้องเดินเบี้ยตัวนี้นะแต่ส่วนใหญ่นี่เดินแล้วก็ดีด้วยนะฮะเอาเขาปูมาแบบนี้เป็นก้ามปูก็กินตัดกู้เข้าไป แล้วก็เอาเรือมายึดคลองเรือไว้อยู่ที่คลอง7นะครับ คู่ต่อสู้ก็พยายามเอาเรือมากันไว้เหมือนกันนะครับมาป้องกัน เรายึดคลองเราอยู่คลอง นะอยู่ของ7เหมือนกัน แต่นี้ ด้านขวามือนะเรืออีกลำ ไม่ได้ใช้นะครับเอาเรือมากดนะ มากดด้านหลังนะครับ คือจุดมุ่งหมายที่กันเอาเรือมากดตรงนี้ก็เพราะว่านะครับ ม้าเขามีโอกาสขาดได้นะครับนะม้าเขาถ้าม้าเขาไม่โดดนะเพราะว่าเรือผูกอยู่ อนาคตเรือแลกเรือโอ้โหคู่ต่อสู้ แยบเบี้ยมาแบบนี้ แต้มนี้เราจะเสียเบี้ยหรือเปล่านะ เสียไม่เสียไม่รู้กินตัดกุ๊กเข้าไปกินตัดกุ๊กเข้าไปเอาระเบิดหน้าบ้านตัวเองซะแล้วนะ เขาใช้คนกินเข้ามาเอาเบี้ยแทงให้กินสองไปเลยนี่ยัดเข้าไป กินไม่กินนะฮะ กินตัดเข้ามาเราก็ได้โคนนะได้โคนแรก สองเบี้ย ก็ยังพอได้อยู่นะฮะ ดีกว่าเบี้ยตัวริมขาดเอ้าหนีนี่กินตัวนี้สิครับโอ้โห โอ้เท่ากับเบี้ยแลกกับโคนไปเลยนะครับ คู่ต่อสู้ตกใจหรือเปล่าเนี่ยครับนะ จังหวะนี้โอ้ปูเบี้ยยัดเบี้ยเข้ามาใหญ่เลยนะครับแบบนี้ก็กินกบเข้าไปก่อน นะเขากินเข้ามาเอ้าขุนอยู่ไม่ได้นะฮะอยู่ขุนอยู่กับไข่นะครับอยู่ไม่ได้นะ วิ่งก่อนนะครับนะ แต่นี้เขาโอ้โหยัดเม็ดเข้ามาอีก โจมตีเข้ามาใหญ่แบบนี้ก็กินตัดกบเข้าไป ยัดเข้ามาก็กินตัดเอาดัน โคนขึ้นไปก่อนกินไม่ได้มาอยู่คนอยู่ แบบนี้ต้องมีแลกนะครับมีแลกเรืออยู่แล้วนะโอ้โหเล่นไปเล่นมานะ ก็ได้โคนมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โหกินตัดแบบนี้แล้วก็มากินกบเข้าไป นะ คู่ต่อสู้ ยังไงนะครับคุณป๋องยังไงนะครับกินเรือไหมแลกเรือไหมยิ่งแลกเราก็ยิ่งได้เปรียบนะครับได้เปรียบ ตัวของ แลกตัวหมากนะตอนนี้เราได้เปรียบโคนหนึ่งตัวนะ คู่ต่อสู้พยายามยัด ม้าขึ้นมาจับกินเบี้ยนะ ยัดม้าขึ้นมาจับกินเบี้ย แต่นี้เรา เอาเรือออกไปก่อนหนึ่งลำกินกบเข้าไป แล้วก็ต้องเอาม้าไปบังนะครับบังด้วยนะ แล้วก็ผูกเบี้ยด้วยนะครับสวยงาม คู่ต่อสู้ นะคู่ต่อสู้จะมาแต้มไหนนะฮะมาแต้มไหน แต้มนี้เราก็ โอ้โหตีลุกนะตีลุกแบบนี้เอาโคน กินม้า กวบเข้าไป แล้วก็ แม่เอาเรือไปตีลุกไม่ได้นะแม่ตาม้ายืนอยู่พอดี แต้มนี้ขึ้นขุนไปก็ไม่ดีอีกนะโดนแทงไล่ม้าแทงไล่ม้าแล้วม้า แทงไล่ม้าแล้วก็มา เสียม้าด้วยนะครับนะแต่นี้ก็ ทิ้งเบี้ยนะ เพราะไม่อย่างนั้นนี่ เขาเอาเบี้ยมาไล่ม้ากลัวม้าจะเสียอีกตัวหนึ่งนะครับ นะจังหวะนี้เขากินกบเข้ามาเราได้จังหวะได้ทีผ่องเข้าไป โอ้ขึ้นไม่ได้นะ เอาแล้วนะคู่ต่อสู้ไปอยู่ที่ของ8แบบนี้ เอามากินเบี้ยกบเข้าไป เอาโดนกด ขึ้นมาผูกแบบนี้เอากินเบี้ยได้ตัวหนึ่ง ก็ตีพองไหมตีพองกินเบี้ยเรา ตีพองกินเบี้ยเราก็กินเบี้ยด้วยอ่ะ กินไหมกินไหมพองไหมพองไหมมากลับไปนะ อีกตาหนึ่งไม่ได้นะครับเพราะว่าม้าเรายืนกันอยู่นะฮะ คู่ต่อสู้ตอนนี้ขุนก็อยู่ไม่ค่อยดีนะครับนะ แต่นี้ก็ตีลุกเข้ามาก็กินกบเข้าไป เอาตีอีกแหมตี ลงก่อนนะครับลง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 ตีลุกก็ต้องลงนะ ขึ้นไป ขึ้นไปก็ดีนะ ลงซะแล้วนะเอา เข้าไปด้านขวามือไม่ได้นะตายเลยนะครับโอ้โห กะเอาเราตายเลยเอ้าลงมาตรงๆก่อน เข้าไปด้านขวามือข้างมานี่ เรือลุกนี่สอดไส้คาราเมลนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ โอ้ จะกินเบี้ยเหรอให้กินไปเลยนะครับนะเราก็กินเบี้ยกบเข้าไป ขุนไม่ดีนะครับขุนป่องนะครับขุนไม่ดีนะขุนอยู่ไม่ดีนะครับ รีบจัดการปัญหาก่อนนะครับ ขุนอยู่ไม่ดีนะ แต่นี้จะแก้ยังไงนะครับ นะ แก้ได้ไหม แก้ได้เอาแก้แบบนี้มันแก้ไม่ได้เอาเรือ ลุกลอดคอม้าเข้าไป จนสวยงาม มา ต่อกันอีกหนึ่งเกมนะครับนะ แบบนี้เลยแบบนี้เลยนะครับนะ มาโยงขวามาอีกเช่นเดิมนะฮะ ช่างยันก็สไตล์นี้นะอยู่แล้วนะครับ ใครที่ชื่นชอบม้ายงขวาก็จะได้ชมม้ายงขวานะ ต่อเนื่องนะครับนะมีเกมบางเกมที่เป็นม้าเทียมบ้างม้า อื่นบ้างนะครับ จังหวะแบบนี้ก็กินตัดเข้าไปคู่ต่อสู้ เปิดขึ้นมาม้าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นม้านอกแบบหรือเปล่านะฮะหรือเป็นม้าปีนกำแพงม้า ม้าอะไรอะม้าอุปการ จังหวะนี้คู่ต่อสู้พยายามเดินขึ้นมาบุกด้านซ้ายแล้วก็ เราก็ยึดตรงกลางไว้ก่อนนะครับ นะ เอาม้า กลางปีกมาด้านซ้ายมือของเรา จังหวะนี้เราก็ทำลายโครงสร้างหน้าเบี้ยซึ่งม้าอีกตัวหนึ่งยังไม่สามารถออกมาได้นะฮะ นะยังติดตัวเองอยู่เอามากลับไปก่อนเลยเอา กลับไปแบบนี้นี่เรือขาดกินกบเข้าไปต้องใช้โคนใช้โคนกินเข้ามา เราก็ต้องบังคับต่อนะเอาโคนยัดเข้าไปอีก เอาไม่กิน ไม่กินไล่บี้เข้าไปอีกเอาเบี้ย ดันขึ้นไปนะ โจมตีจุดอ่อนนะครับเอากินตัดเรากินตัดโกกเข้าไปเดี๋ยวเอาเบี้ยแทงอีก เอาเบี้ยแทง เบี้ยเข้าไป กินโคน เอาโคนกินเรากิน เรือขาด เอ้า ไม่กิน ไม่กิน กินกวบเข้าไป เอาเรือ อ๋อ เอาเรือกิน เอาเรือกิน เอาเรือกินแบบนี้ แหม เอาเรือมากดเม็ด เอาเรือใส่ เอาโคนใส่เข้าไปเลย เอาใส่ยึดเข้าไป เขากินแล้วเราก็กินกวบเข้าไปด้วย โอ้โห คู่ต่อสู้ม้ายังออกไม่ได้นะ ม้ายังออกไม่ได้ เรือก็ยังออกไม่ได้นะ ติดอยู่หมดนะฮะ ติดหมด เดี๋ยวเราจะเอาม้าไปย่ำกินเม็ด เอาขุนหลบ เอาว่าแล้วนะฮะ เอาเรือมากดกินสองไว้ก่อนดีกว่านะ กดสอง กดกินสอง ขุน เอาขุนหลบไปเพื่อเอาม้าออก เอาม้าไปจับเม็ดนะ จับสองนะครับนะ เอาหลบหนีทางนี้ก็ได้ด้วยเหรอ ได้ด้วยก็เอาเม็ดโยนเข้าไป เม็ดโยนเข้าไป กินเม็ดเอามา เอา แบบนี้ แบบนี้ก็เอาเม็ดกินควบเข้าไป เขาเอาม้ากินควบเข้าไปเลยนะ แล้วก็เอาม้ากินเข้ามา เอาม้ากินเข้ามา ไม่มีตาลุกคาด แต่นี้ก็เสริมโคนก่อนดีกว่าไหม เอาโคนเสริมขึ้นไปก่อนนะฮะ เพราะว่าเบี้ยขาด เบี้ยขาด เบี้ยตรงกลางขาดนะ โคนเสริมขึ้นไปก่อน จังหวะนี้คู่ต่อสู้ โอ้โห ได้ทีนะ ได้เวลาเอาเรือออกนะครับ แบบนี้ก็เอามากันไว้ก่อน เอาเรือมากันไว้ มากันไว้ อ๋อ จะมาเข้าหลังบ้านเหรอ จะมาตีหลังบ้านเรา แบบนี้ไม่สนนะครับ จะไปหลังบ้านหลังไหนไม่สน คนยัด เอ้า โอ้โห ช่างยัน ช่างยันลืมเบี้ยซะแล้วนะครับ โดนเขาเอามากิน เอา กินอีกตัวไหมเนี่ย โอ้โห เดินเพลินนะครับ เดินเพลิน เอ้า เปิดเบี้ยขึ้นไปก่อน หนีขึ้นไป กันไม่ให้กิน เอาแล้วม้าเขาอยู่กับใคร ม้าอยู่กับใคร มา อ๋อ เขาจะต้องเอา เขาเรียกอะไร เอาเบี้ยมาผูก ขึ้นไปจี้กินม้าก่อน คุณกินเบี้ยผมกินม้า กินม้า แบบนี้ แบบนี้ เขาจะต้องเอาเบี้ยแทงมาผูกม้า มาผูกม้าก็ โอ้ เอาม้าหนี โอ้ ไม่ผูกด้วยนะ เอาม้าหนี หวังกินเบี้ยใช่ไหม หวังกินเบี้ย อ๋อ จังหวะนี้นะ ไม่เป็นไร ทิ้งเบี้ยนะ เราทิ้งเบี้ย แต่เราจะกินโคน โคนมีปัญหาแต้มนี้นะ สวยงาม โคนหนี โอ้ โคนไม่หนีนะฮะ โคนต่อ ต่อเราก็กินกวบเข้าไป ต่อแบบนี้ก็กินกวบเข้าไปเลย เขามากิน เอามากิน เอ้า อย่างนี้เอาเรือไปกดกินโคนสิครับ นะ ม้าก็กลับไม่ได้ กดกินโคน อ๋อ กินแรก กินแรก เอากินแรก เอาม้ากินกวบเข้าไปด้วย เบี้ยกินไหม เอาเบี้ยกิน เอาเบี้ยกินแบบนี้ จังหวะเราเดินก่อนนะ เราตีก่อน เอามา เอาเรือดิเอาไม้กินลุกก็ไม่สวย โดนสองติดหรือเปล่า เดี๋ยวเขาเปิดลุกอีกเนี่ยจะเสียนี่ไม่ได้จังหวะนี้ก็จะเปิดลุก คู่ต่อสู้เปิดลุกนี่ เสียหมดเลยนะครับนะแต่นี้เขาก็ยังมีโอกาสเสียโคนอยู่นะฮะโคนเขายังไปไม่ได้นะยังเขาเรียกอะไรอ่ะ ยังต้องตายอยู่อ่ะ เอาม้าไปผูกก็ยังไม่ได้ด้วยนะฮะ แต่นี้คู่ต่อสู้ยังไงนะฮะ เอาเรือมาตีลุกไหมเรือมาตีลุกโอ้แทงสวนมาเลย เอาแทงสวนมาเลยแบบนี้ก็นะฮะจังหวะ กินลุกเข้าไปก่อน นะ เอามาตีลุกก็ได้นะแต่ว่าเอาเรือกินโคนลุกก่อนสวยงามกว่านะฮะโคนกินลุก เราลุกอะกินลุกเข้าไป สวยงามกว่าอ้าว เขาขึ้นมาแบบนี้เราทิ้งเบี้ยเลยนะครับไม่เอาแล้วนะไม่กินนะเบี้ยเบอร์ไม่สนใจโยกมานะโยนมายัดเข้าไป คู่ต่อสู้ต้องตีลุกเอาเรือตีลุกเอากินแบบนี้ก็จบเกมสิครับ แบบนี้ก็เอาเรือ ตีลุกเข้าไป เอาเรือนะเอาเขากินมาแบบนี้ เอา แต้มนี้ก็ เอาเรือตีลุก แล้วก็ เอามาตีเอาเรือตี เอาตีพองเข้าไปแหมพองเข้าไปแล้วก็เอามา พองเข้าไป จนสวยงาม โอ้โหวันนี้นะฮะสองเกมเหมือนกันเลยนะครับนะลอดคอมังกร วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ FC นะครับนะสองม้าของช่างยันนะครับทำงานประสานงา กับเรือได้เป็นอย่างดี วันนี้นะอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะกดติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย